สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ เอออยู่กับมึงโอเค วันนี้อยู่ที่ดรีมเวิลด์ ดรีมเวิลด์นะเราเล่นได้อยู่กี่เครื่องนะ
สามเครื่อง
ยี่สิบสามเครื่อง
มีชำรุดหนึ่งเครื่องแต่ว่าเอาเอาเครื่องนั้นอ่ะ มาเล่นเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็ได้
เออ
อีกครั้งนึง
อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาข้าวกินก่อนนะมากินข้าวเลย
ใช่
ใช่
ปัดไป เฮียติดไม่ลง
มันคือกระเช้าไง
ใช่กระเช้า
กระเช้าอะไรฟ้า
สูงประมาณ
เอ๊ะเลยไหมเอ๊ะ
ไม่กล้าเล่น
ก็ต้องเล่น <laughs> ในการเล่นก็ต้องเล่น
ใครไม่เล่นกูทืบ กลัว
มาถึงแล้วก็ต้องเล่นทุกคนใช่ไหม
ไม่ไหวบอกไหวอ่ะ
ตอนนี้ก็รอขึ้นแล้วก็ นี่ตอนนี้เราจะเล่นกระเช้าเขาจะฉีกไปนะ เป็นสัญลักษณ์
กลัวอยู่คนกลัวอยู่
นี่เขาสัญลักษณ์ว่า
เอ๊นิ่งเกินเอ๊นิ่งเกิน
นี่คนกลัวความสูง หมด ความหวัง <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้จะมาดูตรงนี้อันนี้อันนี้คือเขาจะฉีกไว้ทำเครื่องหมายว่าเนี่ยเราจะเล่นอันนี้แล้วเออแล้ว เดี๋ยวเราไปหากาวมาติดนะเล่นหน่อย
พูดอย่างเขาจะดูไม่ออก
<laughs> โดดหอแล้วเอ๊ะกลัวอะไรใช่ไหม
เออโดดหอ
หอแล้ว
แต่นี่สูงกว่า
อันนี้มันสูงกว่าหอสามสามสิบสี่เมตรเอง
อันนี้อันนี้
แต่นี้แจกตายก่อนเลย
เอ๊ะดูเงินตกว่าเอ๊ะ
ฮะ
โอ้ยตกเรือเออ
นี่จับไปแล้ว บ๊ายบายจ้า มันปรับกล้องยากจัง
ที่แม่งเฉย
อันนี้แค่ซอฟต์ไอเอ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
โอ้ใช้เงินให้ใช้เงินให้ใช้เงินให้โอ้อย่าลองเยอะไออาร์ต ที่อาร์ตมาเลยล่ะ ไออาร์ต ไม่รู้มันเดินหนีหายไปไหนไม่หามาเจอ
นี่
เฮ้ยดีๆก็ไม่มีเล่นกันมึงเนี่ย
<laughs>
มึงขึ้นเป็นคู่นะเว้ยมันจะได้เท่ากัน
กล้องกล้องกล้อง กล้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตามแล้วตามแล้ว
<laughs>
ตามแล้วตามไปแล้วตาม
อ่าเราตามเราตาม
อ่านมาอ่านมาเร็วมาเร็ว
สี่คนได้เหรอ
ได้
อืม
อ่า
เฮ้ยไปอ่ะ
เดี๋ยว
เย้
มันยังไม่ไปเลย
ไปก่อนคือค่อยตื่นเต้นเอ๊ะ
จะเต้น ไอ้เหี้ยต้องสนุกเฮ้ยพวกมึงอะ กงนู้นตีอยู่ตรงนี้เปล่า
ทางการฟังอ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่ง
ถ้าถ้ามืดมันกดติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะติ๊กตรงหน้ากันนะแถวแถวตรงนั้น
โอเค
ก็คือการลอยตัว
ทำไมเราไม่ไปทีวะ
ไป
ยังไม่ไปเลย
ไปแล้ว
ยังไม่มีไง
พ่อกัน
เนี่ย
โอ้
โอ้ my god เซมิ
ตอนนี้ครับผมก็
ว่าครับตัว
มากเลยนะครับผม ยอดฮะ
เสียวตัวบินว่ะ
ดูข้างล่างนะครับผมสูงมากเลยนะผมอยู่บนกระเช้าเลย
โอ้ โอ้ ด้วย เฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่ามันไปต่อนี่หว่า
ไกล บอกแล้วว่าไกล
เยี่ยม
ไอ้สัตว์เอ้ย
ดูล่างดูล่างดูล่าง เป็นภาษาภาษา เงาะ
บริษัทอันนี้น่าจะเป็นเอ่ออะไรวะไม่ใช่บัตร
กูแค่คุยกับน้องเขากูก็ไม่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม ฮะ
นี่
ฮะฮะ
นี่คุยกับสาวคุยกับสาว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอัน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 
รู้ไหมตอนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วลาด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 
ถึงแล้ว
คนไหนไม่ตลอดไม่ต้องคน ไม่บัตรเดียวก็ได้มันเป็นคูปองไม่ใช่เหรอ
ข้าว
ก้มอยู่
เอ้กินข้าว เอ้กินกับอะไร หมูแดงหมดเลยเหรอ
อันนี้เรียกหมูแดงเหรอ
เออหมูแดง
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งกระเช้ามากินข้าวเลย
นี่คือเมื่อกี้เราไม่ได้เราเล่นกันใช่ไหมจะบอกว่า เสี่ยวมากแต่มันอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่มันเสี่ยวสุดๆเลยเออคือจะไม่เล่นครั้งสองแล้วเออเดี๋ยวจะมาดู acting ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงแทน เอามาดูเพื่อนผู้หญิงแทน นี่ จะอยากให้ดูว่ามันความรู้สึกเป็นยังไงนะอืม สุดๆแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เราลองมาแล้วตอนนี้เสียงหาย
นะ เดี๋ยวเราตัดตอนเขาเล่นเลย เฮ้ยแสง น้ำน้ำเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไรเป็นไรเป็นไร อ๋ออ๋ออ๋อ วิญ วิญญาณหลุดใช่ไหม
เฮ้ยกูรู้แค่ว่าไม่ได้ลืมตาเลยอะ
เออได้ไม่ลืมตาเลย เห็น
ไม่ลืมตาแต่ว่าผู้ชายเราลืมตาหมดเลยมั้งแทบลืมตาหมดเลยมั้ง
ไอ้อาร์ตกิน
ดูเสียงกูดิ
ไปไปไปตัวสั่นแล้ว
ตัวสั่น
เล่นบ้านผีสิง
ร้องไห้ บ้านผีสิงต่อ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว กูตกใจเงาหมดเลย
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันจะมีทางนึงอะผีตกอ่ะผีตกผีตก
ไหนผีตก
ตรงนี้แหละผีตก เฮ้ยมีกล่องไฟไฟด้วยเฮ้ยต่อเน็ตดิ
ไหน ไหนไหนไหน
เฮ้ย ตบดิอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยอย่าทิ้ง
ฮัลโหล ตอบตอบไปไปไป เฮ้ย มันจะมีมันจะมีผีผีผีโผล่ผีโผล่ผีโผล่ไปพี่
อะไรบ้าหรือเปล่าวะชาย
โอ้ยเป็นรายการเดินไปเดินไปโอ้ย เฮ้ยมึงอย่าหนี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอก
คือตอนนี้มันโดนดันด้วยมันถ่ายไม่ได้เลย กูไปด้วย โอเค ตอนนี้ต่อที่เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เสียงกู จังหวะนี้เสียงหายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยลูก เฮ้ยดูแลน้องดีๆดิ
เอ้ยทุกคนมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ฮิว
หนูเป็นกระเทยค่ะ
มีคนแปลก <laughs> ออกกระเทยโอเค
สวัสดีครับผมไม่ไม่สวัสดีที่อะไรทั้งนั้นนะครับผมมาที่ดรีมเวิลด์นะครับวันนี้นะเจ้า นะจ๊ะอ๋อ
วันนี้จะจับเอเลี่ยนมากินนะฮะอยากกินเอเลี่ยนมาก
เอเลี่ยนเอเลี่ยนไม่อร่อยนะ
เอเลี่ยนไม่อร่อย
แล้วเปิดเปิดเสียงมาเนี่ยปิดเสียงก่อน
เออปิดแสงด้วย
มึงยืนถามทำสเตย์อะไรตรงนั้น
อ่ะโอเคเดี๋ยวละ
วันนี้ดิ
เดี๋ยววะเอายังไม่ติดเอ้า
มึงกูบอกก่อนเว้ยมีตัวเหี้ยอะไรพุ่งมาต่อยนะต่อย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 ยังเลย
เฮ้ย
เราผ่าน เอามาใส่
ต่อยไหมเข้าเข้าได้เตรียมหมัด เตรียมหมัดเตรียมต่อยแม่งเลย
คิดถึงกล้องไอ้เหี้ยปะแกะ
เอาแนบกับอันนี้ดิ แนบกับเสาเนี่ย
สวัสดีครับมาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเฮอริเคนรอบนี้ สบายกันไหม เตรียมตัว ลุยกันเลย ว้าวว้าวว้าว ซิ่งเข้าไป
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ซิ่งเข้าไป ซูมเข้าไป รูปนี้ต้องใช่เลย โอ้ย สุดยอด จบรอบลงครับรอบนี้ขอบคุณครับ มีไปพอประมาณแล้วกันนะครับคนน้อยเรามีสิ่งของอย่าลืมตรวจเช็คก่อนลุกจากเล่นครับนะครับ สองนาทีครับเตรียมตัวรอบนี้ครับ ลุยกันเลย เสียงมา สวย ระวัง โอ้เบรกไว้
เฮ้ย
ลง ซ้าย โอเคนะครับจบรอบแล้วครับรอบนี้นะครับอยู่ในโซนเบรกจอดเลย สมควรแก่ทางเบรกครับเครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นใหญ่นะครับถ้าคนน้อยก็จะเล่นได้พอประมาณแต่ครับ ขวามือก็สลับทางออกฝั่งตรงข้ามทางเข้า
อันนี้ก็เป็น ขบเที่ยว เร็วเร็ว
นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่ดรีมเวิลด์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สุดท้ายแล้ว
สรุปมันก็เปียกไอ้กล้องอ่ะ เฮ้ยแปลว่าเกมแคนยอนนี่เปียกจริงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
นี่ โอเค
ก็แล้วลงแล้วลงได้
ตอนนี้เป็นออเดิร์ฟค่ะ
เฮ้ยลืมถามกล้อง
มาถามว่า อยากกินไอติม เสื้อกันฝนสามสิบบาท
กันเปียก กันเปียกไม่ใช่กันหนาวอ่ะ เฮ้ยจะบอกว่าย้ำใช้ได้แค่นี้นะ